สุดช็อกคำทำนายคนที่มีลายมือกากบาทกลางฝ่ามือ ดวงชะตาเป็นมหาเศรษฐีช่วงสงกรานต์ระวังแค่2เรื่องใหญ่ๆ สวัสดีครับท่านผู้ฟังและผู้ชมทุกท่านครับ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้จัดทำด้วยนะครับ เตือน2เรื่องใหญ่ๆคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ คำทำนายจากอาจารย์ชื่อดังหลายสำนัก เห็นดวงชะตาคนที่มีลายมือกากบาทนั้น ดวงชะตาชีวิตยังถือว่าร้อนแรง ในช่วงเดือนเมษายนต้อนรับสงกรานต์ แต่มีเรื่องให้ระมัดระวัง2เรื่องใหญ่ๆจะมาขัดขวางดวงโชคลาภเงินทองของท่าน ทำให้ชีวิตของท่านนั้นไม่สมหวังในสิ่งที่ปรารถนา แต่สำหรับโชคลาภวาสนาของท่าน ยังถือว่าเป็นคนที่มีดวงเข้มแข็ง ดวงโชคลาภเงินทองกำลังจะหลั่งไหลเทมาสู่ตัวของคนที่มีลายมือกากบาทกลางฝ่ามือ แบบว่าพลิกฝ่ามือเลยก็ว่าได้ เงินทองเป็นกอบเป็นกำไหลนองเทมา ให้ท่านนั้นเตรียมตัวรับความโชคดีครั้งนี้ และบอกลาความยากจนของท่านได้เลย จนบางทีบางครั้งตัวของท่านนั้นยังคาดไม่ถึงว่าสิ่งเหล่านี้มาถึงตัวของท่านได้ยังไง ในช่วงเดือนเมษายนต้อนรับสงกรานต์นี้ ดวงชะตาชีวิตของท่าน ไม่ว่าจะดวงทางด้านการเงิน ดวงทางด้านการงาน ธุรกิจต่างๆจะสำเร็จและบรรลุผล ขอให้ท่านนั้นเตรียมตัวให้ดี ดวงโชคลาภเงินทองจะหลั่งไหลเทมาแบบไม่ขาดสาย ถือว่าช่วงนี้เป็นช่วงชะตาชีวิตที่พีคสุดๆท่านนั้นจะใช้ชีวิตอย่างสุขสบายไม่ลำบากอีกต่อไป ดวงมหาเฮง ดวงมหารวย รวมทั้งดวงมหาเศรษฐี ดวงชะตาชีวิตของท่าน ถึงคราวที่จะรวย จะไม่มีอะไรมาขัดขวางดวงชะตาชีวิตของท่านได้โดยเด็ดขาด เพราะดวงชะตาชีวิตถึงคราวที่จะต้องทำงานอย่างเต็มที่ จะมีผู้คนมากหน้าหลายตาคอยให้ความช่วยเหลือ ไม่ว่ากิจการงานหรือธุรกิจต่างๆที่ท่านได้ทำอยู่ คนรอบข้างก็จะคอยให้ความช่วยเหลือในสิ่งต่างๆเพราะว่าท่านนั้นเป็นคนที่มีจิตใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ชอบช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ ผู้ตกทุกข์ได้ยากและยังเป็นคนที่มีจิตใจดีงามชอบช่วยเหลือสังคม ผลบุญเหล่านี้จึงส่งผลให้ตัวของท่านประสบความสำเร็จในทางด้านต่างๆกิจการงานที่ได้ทำอยู่ก็จะประสบความสำเร็จแบบก้าวกระโดดเงินทองไหลมาเทมาแบบไม่หยุดยั้ง เรียกได้ว่าดวงรุ่งพุ่งแรงเลยก็ว่าได้ แต่ในช่วงก่อนจะถึงสงกรานต์ขอให้คนที่มีลายมือกากบาทกลางฝ่ามือ ระมัดระวังสองเรื่องใหญ่ๆ มันส่งผลให้ดวงชะตาชีวิตของท่านนั้นจะสะดุด และทำงานได้อย่างไม่เต็มที่ จากที่กำลังจะรุ่งเรืองทุกอย่างก็จะติดขัดไปหมด ขอให้คนที่มีลายมือกากบาทกลางฝ่ามือ ช่วงนี้ให้ระมัดระวังสองเรื่องนี้เป็นพิเศษ ดังนี้ เรื่องที่หนึ่ง ระวังคนว่าร้ายใส่ความ ถ้าเจอคนประเภทนี้ให้ท่านนั้นหลีกเลี่ยงอย่าเข้าใกล้โดยเด็ดขาด ถ้าหากเขามาขอความช่วยเหลือ ขอให้ท่านนั้นปัดตกไป มีแต่คนเข้ามารังแกเอารัดเอาเปรียบตัวของท่านเข้ามาสร้างเรื่องสร้างแต่ปัญหาให้กับตัวของท่าน ทั้งคนที่รู้จักและไม่รู้จัก รวมทั้งเพื่อนสนิทมิตรสหายและคนในครอบครัว เพราะคนใกล้ตัวของท่าน อาจจะลอบทำร้ายแบบที่ท่านนั้นไม่ทันได้ตั้งตัว หรืออาจจะคอยอิจฉาในกิจการงานที่ท่านได้ทำอยู่ แต่ถ้าหากจำเป็นที่จะต้องช่วยเหลือ ขอให้ท่านนั้นช่วยเหลือตามกำลังที่ไหว อย่าทุ่มเทช่วยเหลือใครจนตัวของท่านนั้นจะต้องเดือดร้อนหรือลำบาก หรือบางครั้งบางโอกาส ถ้าหากเห็นใครเดือดร้อน หรือมาขอความช่วยเหลือ ขอให้ท่านนั้นอยู่แบบเงียบๆอย่าเพิ่งออกหน้าออกตา ถ้าไม่สุดวิสัยจริงๆช่วงนี้ท่านนั้นควรเก็บเงินเก็บทองที่จะหลั่งไหลเข้ามาสู่ชีวิตของท่านแบบไม่ขาดสาย และหาโอกาสเที่ยวบ้างทำบุญบ้าง ชีวิตของท่านนั้นเป็นสุขกว่าที่ผ่านมาอย่างแน่นอน ดวงชะตาชีวิตยิ่งเข้าไปวุ่นวายกับคนรอบข้าง ปัญหาต่างๆก็จะถาโถมเข้ามาสู่ชีวิตของท่าน ท่านนั้นจะไม่มีเวลาทำกิจการงาน กระจิตกระใจจะไม่อยู่กับเนื้อกับตัวของท่าน จะทำงานไม่เป็นชิ้นเป็นอัน จากที่จะประสบความสำเร็จในเร็ววัน ก็จะมีสิ่งเหล่านี้เข้ามารบกวนดวงชะตาชีวิตของท่าน ถ้าหากหลีกเลี่ยงได้ขอให้ท่านนั้นหลีกเลี่ยงจะเป็นการดีที่สุด เรื่องที่สอง ระมัดระวังเรื่องสุขภาพและอุบัติเหตุรวมถึงสุขภาพของท่านในช่วงเดือนเมษายนก่อนจะถึงสงกรานต์ ยังถือว่าค่อนข้างเหนื่อยกับชีวิต ระวังเรื่องทางเดินหายใจ บวกกับอากาศร้อนในช่วงนี้ท่านนั้นจะมีอาการอ่อนเพลีย ขอให้ท่านนั้นควรระมัดระวัง จากการใช้ชีวิตติดๆขัดๆชีวิตกำลังจะไปได้ดีในช่วงที่จะถึงนี้ ท่านอาจจะไม่ได้ใช้ชีวิตที่มีดวงชะตาที่กำลังจะรุ่งเรือง ขอให้ท่านนั้นรักษาสุขภาพให้ดีและระมัดระวังเรื่องอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆหรืออุบัติเหตุถึงเลือดตกยางออกได้แผลฉีกฉกรรจ์ แต่ถ้าหากได้เกิดขึ้นกับท่านไปแล้วก็ถือว่าฟาดเคราะห์ ช่วงนี้จะทำอะไรก็ขอให้ใจเย็นๆอย่าใช้อารมณ์ในการตัดสินปัญหา อุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นกับตัวของท่านจะได้ลดน้อยถอยลง ขอให้คนที่มีลายมือกากบาทกลางฝ่ามือเน้นทำบุญทำทานกรวดน้ำทำบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวร มันจะช่วยให้ดวงชะตาชีวิตในช่วงนี้ของท่าน ดีขึ้นอย่างแน่นอน สำหรับคนที่มีลายมือกากบาทกลางฝ่ามือ ดวงชะตาชีวิตของท่านช่วงเดือนเมษาไปถึงสงกรานต์ถือว่าดวงชะตาชีวิตของท่านยังร้อนแรง ดวงชะตาชีวิตร้อนแรงมากๆประกอบกับท่านนั้นมี sixth sense ที่แรงเหนือกว่าคนทั่วไป ท่านนั้นจะมองเห็นว่าคนไหนดีคนไหนไม่ดีที่จะเข้ามาในชีวิต จะมาทำไม่ดีไม่ร้ายกับชีวิตของท่าน ก็จะสามารถหลีกเลี่ยงได้ทันการ จึงส่งผลให้สิ่งที่ท่านได้ทำอยู่ประสบความสำเร็จได้อย่างง่ายดาย ถ้าหากท่านระมัดระวังในสองเรื่องใหญ่ๆนี้ได้ ดวงชะตาชีวิตนับจากนี้ช่วงปีใหม่ไทยหรือช่วงสงกรานต์ ชีวิตของท่านจะประสบพบเจอแต่ความร่ำรวยเข้ามาในชีวิต เงินทองจะหลั่งไหลเทมาแบบไม่ขาดสาย มีเงินใช้จ่ายไม่ขาดมือถือว่าเป็นช่วงชะตาชีวิตที่ดีมากๆท่านนั้นจะถูกหวยรวยเบอร์รางวัลใหญ่ บางคนบุญเก่าหนุนนำชีวิตอาจจะทำให้ชีวิตของท่านถูกรางวัลที่หนึ่งในงวดที่จะถึงนี้ จะได้หยิบจับเงินล้านในชั่วข้ามคืน เพราะทุกสิ่งทุกอย่างมันจะไม่ใช่ความฝันอีกต่อไป และสิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวของท่านมันจะไม่ใช่เรื่องบังเอิญ มันคือความจริงอย่างแน่นอน สำหรับคนที่มีลายมือกากบาทกลางฝ่ามือที่ได้เข้ามาฟังคลิปวิดีโอคำทำนายนี้ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญอย่างแน่นอน ว่าดวงชะตาชีวิตของท่านนั้น นับจากนี้ท่านจะมีดวงชะตาชีวิตที่ดีกว่าที่ผ่านมาอย่างแน่นอนอย่างเห็นได้ชัด เพราะเทวดาที่ปกปักรักษา และสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะหนุนนำชีวิตของท่านเดินไปในทางที่มีแต่คำว่ารวย รวยจนกลายเป็นมหาเศรษฐี มีบ้านหลังโตรถใหม่ป้ายแดง ขอให้ท่านนั้นหมั่นทำบุญทำทานอุทิศบุญอุทิศกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวร เพื่อที่จะส่งผลให้ตัวของท่านนั้นประสบความสำเร็จในเร็ววัน ขอให้ทุกท่านที่มีลายมือกากบาทกลางฝ่ามือกล่าวคำว่าสาธุ3 ครั้ง คำทำนายจะส่งผลถึงตัวท่าน ที่ได้เข้ามาฟังคลิปวิดีโอคำทำนายอธิษฐานในสิ่งที่อยากได้ในสิ่งที่ท่านนั้นปรารถนา สุดท้ายก็ขออำนวยอวยพรให้คนที่มีลายมือกากบาทกลางฝ่ามือที่ได้เข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้ ประสบความสำเร็จในสิ่งที่ทุกท่านนั้นปรารถนาในเร็ววันด้วยเทอญสาธุ ความเชื่อและความศรัทธาเป็นสิทธิส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง และขอขอบคุณแหล่งข้อมูลเจ้าของที่มาเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ด้วยนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่ท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามช่องชยันโต Channel ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้กราบสวัสดีครับ